สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ครับ ROV ก็อัปเดตใหม่แล้ว วันนี้ก็มีกิจกรรมดีๆ และแจกสกินฟรีด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอัปเดตใหม่นะครับผมนี่ rank ก็รีเรียบร้อยแล้วครับกับการอัปเดตใหม่ด้วยนะครับผมก็จะมีทางด้านของสกินฟรีๆเลยก็คือเป็นสกินของอาร์ต้านั่นเองนะครับผมก็เป็น พ่อหนุ่มถือสมอเรือโยกไปโยกมาเด้งไปเด้งมานะครับถ้าเกิดใครเล่นเป็นก็โอเคเลยประมาณนี้เนาะก็ถ้าเกิดถึงตามกำหนดก็ได้รับนะครับเล่นทั้งหมดเจ็ดครั้งก็ประมาณนี้เลยนะครับผมโอเควันนี้นะครับพี่จะมาสอนนะครับว่า เรา จะรับสกินยังไงและทำไงให้ได้เร็วแล้วก็มาแลก คลิปนี้นะครับสามารถแลกเปลี่ยนโค้ดกันช่วยกันครับสำหรับคนที่อยากให้พี่กดกดให้พี่พี่กดให้นะครับกดมากดกลับไม่โกงนะครับผมก็คือชวนเพื่อนลดสกินนะครับลดราคาสกินถ้าเกิดเหลือถึงศูนย์ปุ๊บเราก็จะได้แล้วมีหลากหลายสกินเลยสำหรับสายฟรีนะครับผมก็เชิญเลยครับแต่ก่อนอื่นขอดูนี่ก่อนมันคืออะไรแจ้งเตือนนะอ๋อมีการอัปเดตใหม่คือให้ไฟเพื่อนนะครับผมก็คือเอานิ้วกดตรงไฟนะเราก็จะได้ทางด้านของกรอบรูปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะก็ขอดูแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะกดตรงไฟตรงนี้นะก็เพื่อนร่วมทีมคู่หูอะไรประมาณนี้นะครับผมเอ๊ะมันยังแจ้งเตือนอยู่เดี๋ยวขอกดดูอีกทีนึงนะครับผมแป๊บหนึ่งขอขอขอเสียเวลาตรงนี้แป๊บหนึ่งจริงคือไม่รู้ไงมันคืออะไรแต่เขาบอกว่ามันจะได้พวกกรอบรูปอะไรเงี้ยกดเป็นพันๆครั้งอะไรประมาณนี้ก็ให้นิ้วบวมไปเลยนะครับผมโอเคช่างมันแล้วก็เพิ่มความสัมพันธ์ก็ตรงนี้นะครับผมโอเค อ่ะเดี๋ยวดูนะเพิ่มความสัมพันธ์ก็ประมาณนี้สามารถเลือกได้ด้วยสิบ ยี่สิบอะไรประมาณนี้นะครับผมความสัมพันธ์นะ โอเคช่างมันนะครับเกิดถ้าเกิดพร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะสำหรับคนที่อยากสนับสนุนช่องพี่นะครับนี่เลยเบอร์เบอร์โทรครับ ทรูมันนี่ วอลเล็ท หรือพร้อมเพย์ก็ได้ครับยินดีน้อมรับครับผมอ่าประมาณนี้เลยสกินที่เราจะได้ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็มีทาร่าแวนยกตัวอย่างครับให้เราเข้าไปที่สกินฟรีรับศึก awc นะครับก็กดเข้าไปเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะโอเคกดเข้าไปเลยนะครับผมบึ้มเข้าไปหรือเลือกแล้วก็ไม่รู้นะครับผม <laughs> โอเคคลิปนี้นะครับจะช่วยเหลือด้วยนะครับผมอ่าสกินก็มีประมาณนี้เลยมีเสื้อด้วยนะครับแต่มันจะเป็นเวลารอบเวลาครับ ได้รับไอเทมฟรีไปเลยจากการช่วยเหลือของเพื่อนก็คือมันจะสุ่มให้เราหกสกิน ในหกสกินนี้เราจะเลือกสกินไหนก็ได้หนึ่งสกินนะไม่ใช่ได้ทั้งหมดหกอันนะครับเกมก็จะเจ๊งเอานะครับผมคือแค่แจกนี่ก็ดีแล้วนะครับผมโอเคไหมใครอยากได้มีนาใครอยากได้ซิลทาร่าเอย อ่าเรตเตอร์มากังก้าแวนเฮลซิงฟินิกเอยนะครับผมหรือจะเป็นแลมบูมันชื่ออะไรก็ไม่รู้ในตัวแทงหน่อยนะไอรีเอยอะไรประมาณนี้ครับก็กดลุยเลยให้ระบบเลือก ไอเทมทั้งหกนะครับก็กดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับผมแต่ต้องเช็คก่อนนะว่าเรามีหรือยังนะถ้าเกิด เช็คเช็คก่อนก็จะมีสิทธิ์ครับโอเคพี่ได้มาครับพี่มีหมดแล้วนะครับยกเว้นแวนเฮลซิงกับ มีนาแล้วก็ไอตัวแท้งเนี่ยลิมบูลิมบูอะไรเนี่ยอ่ะพี่เอาแวนเฮลซิงแล้วกัน carry นะครับสาย mage นะครับสำหรับพี่ที่ชอบเล่นนะก็คือเป็นเล่นแบบออก mage นะครับผมอ่าพอกดเลือกแบบพี่ปุ๊บมันแล้วเราก็กดลดราคาด้วยตัวเองมันจะลดครึ่งหนึ่งเลยนะครับผมอ่านี่เลยนะครับผมอ่ะและคลิปนี้นะครับผม แม่คลิปนี้นะครับผมพี่จะบอกว่า พี่จะช่วยเหลือนะครับสำหรับคนที่อยากให้พี่กดให้หรือกดมากดกลับไม่โกงนะครับผมก็วันละสองครั้งนะครับพี่จะทิ้งโค้ดพี่ให้กดให้พี่พี่กดให้กลับนะครับผมกดมากดกลับไม่โกงใต้คอมเมนต์เลยครับคลิปนี้จะเป็นคลิปแลกเปลี่ยนครับก็คือคัดลอกโค้ดตัวนี้นะครับผมและไปวางนะครับแต่ไม่ใช่โค้ดนี้คืออันนี้คือเป็น ไอ ดี สำรองพี่พี่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับเดี๋ยวพี่เอาอีกโค้ดหนึ่งให้ดูนะครับก็ไปวางตรงช่องช่วยเหลือเพื่อนนะครับแล้วมันจะมี quest รายวันช่วยเหลือเพื่อนสองครั้งนะครับได้สองวันละสองครั้งทำภารกิจรับสิทธิ์ช่วยเหลือคือ login รายวันแล้วก็สังหารศัตรูหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโหมดอะไรก็ได้นะครับผมอ่าแล้วมันจะลดเท่าไหร่ล่ะครับพี่มันไม่ได้ลดเหมือนสยามนาคาสยามนาคาลดทีละห้าครับอันนี้ลดทีละสองนะครับผมโอ้โหเดือดเหมือนกันนะแต่ระยะเวลาหนึ่งเดือนเลยไม่ต้องซีเรียสนะครับผมก็คือง่ายๆยาวๆไปเลยนะครับผมอ่ากับตรงนี้นะครับผมก็ชิวๆเลยครับก็กดแรกและคลิปนี้ก็คือกดมากดกลับไม่โกงนะพี่ทิ้งโค้ดไว้ด้านล่างนะครับโอเคเรามาดูอันต่อไปครับฮัลโหลนี่คุณได้ยินฉันไหมเอ๊ะอ่าให้เราตอบคำถามนะครับหนึ่งถึงห้านะครับว่าเลือกฝ่ายอาทงอาธรรมอะไรประมาณนี้นะก็คืออ่านแล้วก็ตอบนะครับผมก็คือหากอยู่ในนิยามแฟนตาซีคุณจะเป็นตัวละครแบบไหนนะครับผู้นำฝ่ายธรรมะและฝ่ายอาธรรมอะไรประมาณนี้นะอ่าอัศวินที่ท่องโลกไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือถ้าเทคโนโลยีให้เปลี่ยนมนุษย์กลายเป็นหุ่นยนต์ก็เปลี่ยนไหมจะเปลี่ยนไหมหรือคุณเคารพในกฎหรือเปล่าก็เราก็ตอบไปมั่วๆนะแล้วมันสามารถเลือกข้างได้คือมันจะมีสองข้างระหว่าง ไซเบอร์อาธรรมกับไซเบอร์ธรรมะนะครับก็คือฝ่ายดีและฝ่ายเลวนั่นเองไซเบอร์คือหุ่นยนต์นั่นเองโลกหุ่นยนต์นั่นเองนะครับผมก็โอเคไหม ประมาณนี้เลยนะครับผมให้เราตอบให้หมดห้าข้อแล้วมันจะสุ่มให้เราว่าเราควรจะอยู่ฝ่ายอาธรรมหรือธรรมะนะครับผมก็กดไปเลยรับทางด้านของอีโมจิถาวรอีกหนึ่งทีหนึ่งนะครับผมเอออ่าพอกดตอบเสร็จปุ๊บเลือกเสร็จก็อ่านแล้วก็ตอบไปครับหรือจริงๆมั่วๆไปแล้วไปเลือกตอนจบก็ได้นะครับผมอ่าฝ่ายโกงกับฝ่ายดีอ่ะนี่ฝ่ายอาธรรมกับฝ่ายธรรมะนี่ฝ่ายอาธรรมอันนี้ธรรมะสีเหลืองธรรมะนะครับผมก็เลือกเอาอ่ะอย่างชอบพี่พี่ชอบเป็นแบบพระเอกพระเอกอยู่แล้วตัวโกงมันไม่ค่อยสมหวังในด้านชีวิตจริงเท่าไหร่นะครับผม <laughs> โอเคมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เราจะได้ค่าพลังงานไฟฟ้าคือเล่นโหมด ห้า วี ห้า หนึ่งครั้งเล่นอะไรประมาณนี้นะครับผมจนครบกำหนดนะครับมันก็จะได้ทางด้านของพลังงานไฟฟ้าสีฟ้าฟ้าแบบนี้เลยนะครับผมแล้วเราจะมาได้ท่าทางอะไรประมาณนี้ยี่สิบเนี่ยให้กดรับให้หมดนะครับผมหรือไม่ต้องกดมันจะไปอยู่ในกล่องข้อความนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยได้กล่องพลังงานไฟฟ้ามานะครับพลังงานไฟฟ้านั่นแหละไม่ใช่กล่องพลังงานหรอกอ่าภารกิจไซเบอร์นะครับผมก็สงครามแห่งโลกอนาคตครับก็ทั้งหมดห้าสิบอันก็จะได้อีโมจิถาวรไปเลยและแต่ละภาพนี้ยังมี skin เช่าแบบ Unlimited Edition ด้วยนะครับอย่าง skin แรกก็คือเป็นทางด้านของมูราดนะครับไซเบอร์นะครับผมอันที่ เจ็ดทับเจ็ด นะครับผมก็ต้องรอดูเนาะโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมกับตรงนี้ถ้าเลือกฝ่ายโกงก็เปอร์เซ็นต์มากกว่านะฝ่ายธรรมะก็เดี๋ยวไม่รู้ต้องรอดูต่อไปนะครับ โอเค เรามาพูดถึงการแข่งขัน awc ด้วยนะครับโหเดือดมากเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปทำนะครับ เดี๋ยวพี่คลิปนี้ก็มีด้วยนะครับ ประมาณท้ายๆนี่จะบอกว่า awc รับแล้วก็จะไปแลกทางด้านของรอบ final นะ อ่า เราได้นี่ด้วยนำบัตรนะครับว่าเลือกเอานะครับ ว่าจะเป็นเบคอนหรือบุรีรัมย์นะครับผม อีสปอร์ต เลือกเอานะครับผมอ่ะพี่เอาบุรีรัมย์ก็ได้กดๆไป อ่า หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับผมอ่าฝากไว้ด้วยนะครับผม สำหรับโค้ดนะครับ พี่จะทิ้งโค้ด ตัวลดราคาตัวละครของพี่ไว้ข้างล่างนะครับผมใครกดแล้วกดมากดกลับไม่โกงครับ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คลิปนี้เปิดสาธารณะครับให้ช่วยกันเลยดิวกันเลยนะครับกดมากดกลับ ช่วยกันครับแป๊บเดียวมันก็ได้นะครับผมโอเคประมาณนี้เลย skin ฟรีๆนะครับผมง่ายๆเลยนะครับผมโอเครุยก็ประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นหน้าตานะครับของกิจกรรมเดือนนี้นะครับก็คือ awc ด้วยศึกตัดสิน ไซเบอร์ด้วยนะครับผมก็หุ่นยนต์อ่ะเข้ามาที่ awc สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคะแนนเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ <coughs> คะแนนพี่นี่มีอยู่ประมาณ สองพันหกสิบ นะครับยังไม่เที่ยงคืนถ้าเกิดเที่ยงคืนแล้วเราเล่นเกมหนึ่งครั้ง login เข้ามามันก็จะบวกให้อีกนะอ่าไม่ใช่น้อยๆให้เอา เหรียญตราแห่งรอบ final เก็บไว้ก่อนนะครับเพื่อเราจะเอาไปแลกในรอบ final ก็คืออาจจะมีอะไรที่ดีๆเป็น skin อะไรประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปทำกันครับเกี่ยวกับกิจกรรม awc ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากสนับสนุนหรือให้ทิปพี่ก็ได้ครับผมนี่ครับเบอร์โทรนะครับ ทรูมันนี่ วอลเล็ท หรือพร้อมเพย์ครับเบอร์เดียวกันนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะโอเคขอขอบคุณครับก็อย่าลืมไปทำกันแล้วก็ลดราคาครับพี่ทิ้งโค้ดไว้กดมากดกลับไม่โกงนะครับแล้วก็อ่านี่เที่ยงคืนแล้วพี่ทำให้ดูอีกทีอ่ากดรับปุ๊บเราก็จะได้มาแล้วเราก็เข้าไปแล้วกดตรงที่มันเป็นรูปภาพนะครับผมเราก็จะได้ skin เช่านะครับไม่ได้ถาวรนะก็เป็นทางด้านของ skin ของไซเบอร์นะนี่ยังมูลาด <coughs> มูลาดตัวนี้เลยนะครับผมก็โคตรสวยเลยนะบอกเลยนะ ไม่ธรรมดาโอ้โห เช่าแต่เล่นสามวันเล่นให้คุ้มนะครับผมเอาไปแจกก็ได้แม่ skin เช่าเนาะ เออประมาณนี้เลยก็อย่าลืมมาทำกันด้วยครับสงครามโลกอนาคตนะครับตรงนี้อ่ะฝากไว้ด้วยสำหรับคนที่ไม่รู้รหัสนะครับคลิปนี้ก็เอารหัสมาบอกด้วยเพราะมันผ่านมาพอดีโอเครหัสของเซลฟิสนะครับผมก็คือนี่นะครับหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดสองหนึ่งนะครับรหัสง่ายๆเลยนะครับผมเซิร์ฟไทยก็ประมาณนี้เลยครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับต่อไปอะไรเอ่ยต่อไปคือนี่เลยครับทางหน้าของรูปโปรไฟล์นะครับผมเป็นหน้าของเต๋วเซียนนั่นเองนะครับให้เราเก็บทางหน้าของไอเทมใน map เมื่อเล่นโหมด ห้า วี ห้า ครับเก็บไปเรื่อยๆจนครบแปดสิบอันนะครับผมเราก็จะได้เลยนะครับผมนี่แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็เอามาแลกได้นะครับให้เราไปกดเชียร์แต่ไม่น่าจะทันแล้วมันน่าจะหมดแล้วนะอ่าโอเคนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับอ่าสำหรับคนที่ไม่ได้เหรียญนะครับให้มันได้ สองพัน จริงๆก่อนวันที่สิบแปดนะพี่ฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผมให้ได้ สองพัน แล้วก็มาเอากล่องไปนะครับผมอ่า ก็ประมาณนี้กิจกรรมก็มีประมาณนี้นะครับ ผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมโอเค กิจกรรมก็ประมาณนี้แหละ ก็ไม่มีอะไรมากมายอ่ะฝากไว้กับอีตุงเตลเซียนเนี่ยก็คือไปเล่นโหมดห้า ห้า วี ห้า นะครับ ไม่มี สาม หนึ่ง หนึ่ง ไม่มีนะครับ มีแต่ ห้า วี ห้า นะครับ ก็จะได้ข้างล่างกรอบกรอบรูปโปรไฟล์ไอ้รูปโปรไฟล์นะครับผมอ่ากรอบรูปโปรไฟล์บ้าเลยล่ะ เออเนาะโอเคมา ก่อนจะไปนะครับ ฝากไว้นิดนึงนะครับ ก็เลือกให้ดีเช็คก่อนว่ามีหรือเปล่านะครับ skin ระดับ awc นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะ อ่า นี่เลย ก็พี่ทิ้งโค้ดตัวนี้ไว้ข้างล่างนะครับ ผมก็กดให้พี่พี่ก็กดกลับกดมากดกลับไม่โกงครับช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ผมกิจกรรมนี้คือลดราคาให้เพื่อรับสกินฟรีนั่นเองนะครับ ผมก็อย่าลืมเข้ามาทำไว้ก่อนนะครับ ผมก็กิจกรรมกว่าจะหมดก็อีก สามสิบ วันนะก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ผมสิ้นเดือนพอดีโอเคไหมและลดทีนึงก็จะได้แค่สองทีละสองคิดดูต้องใช้กี่ครั้งนะวันหนึ่งละสิบครั้งครับโอเคเจอกันคลิปต่อไปครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยครับสำหรับคนที่อยากสนับสนุนก็นี่ครับเบอร์ donate นะครับผมเจอคลิปต่อไปครับผม